สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีโต๊ะข่าวกับดิฉันนางสาวบาฮามากุชชี่ค่ะ สำหรับข่าวแรกนะคะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะโดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดพายุฝนตกหนักในหลายพื้นที่บางพื้นที่มีลูกเห็บตกสร้างความเสียหาย หลายแห่งโดยเฉพาะที่วัดสว่างนอกในพื้นที่บ้านหันตำบลโนนสะอาด อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเกิดพายุฝนตกหนักลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกโดยเกิดขึ้นใช้เวลาประมาณ30นาทีหลังพายุสงบพระสงฆ์ได้สำรวจความเสียหายและพบว่าแรงลมและลูกเห็บสร้างความเสียหายให้กับซุ้มประตูโขงวัดเสียหายพังทั้งซุ้มพระธาตุเล็กเสียหายรวม100องค์ อุปกรณ์ด้านบนพระธาตุหลวงชุมแพเสียหายกว่า 80% โดยทางวัดและชาวบ้านอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปติดตาม stop ก่อน ค่ะต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์กับคุณมุนีกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณมุนี คุณมุนีคะ คุณมุนีคะได้ยินไหมคะ ฮัลโหล คุณมุนีได้ยินดิฉันไหมคะ ว้ายว้ายว้าย ขอโทษทีค่ะขออภัยคุณผู้ชมและคุณบาฮามากุชชี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันมุนีปากปีจอนะคะสวัสดีคุณบาฮามากุชชี่ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ดิฉันลงพื้นที่ไปเกาะติดสถานการณ์พายุนะคะที่อำเภอชุมแพกันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงชาวบ้านบริเวณละแวกนี้กันค่ะ ก็เมื่อคืน อยู่ดีๆป้านั่งเล่นไพ่โอ้ไม่ใช่ป้านั่งอยู่กับเพื่อนนั่งอยู่กับเพื่อนบ้านบ้านใกล้ๆกันนั่นแหละ แล้วทีนี้ลมมันก็พัดมาโอ้ยป้านี่ตกใจหมดเลยนึกว่าสึนามิมาแต่ว่ามันเป็นลมแบบลมหมุนน่ะเออใช่ ใช่ นั่นแหละป้าก็ทำอะไรไม่ถูกนะป้าก็วิ่ง วิ่งไปชนเล้าไก่ ป้านี่ตกใจจนวิ่งไปชนเล้าไก่นะไก่กระตากกระตากบินหนีป้าหมด ป้านี่แบบโอ้ป้าหัวใจจะวายป้าเป็นโรคหัวใจเวลาเรายิ่งเจออย่างเงี้ยโอ้ วอนผู้เกี่ยวข้องรีบมาเคลียร์ให้ไวเลยป้าขอร้องเพราะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันมาก ข้าวของเสียหายกันเยอะจ้า ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ดิฉันได้ให้สัมภาษณ์กับคุณป้าชื่ออะไรนะคะ ป้าจอยนะคะ จากการที่ได้สัมภาษณ์ป้าจอยมาก็คือพบว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยลมพัดแรงจนข้าวของชาวบ้านเสียหายกันอย่างมาก ก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาสำรวจโดยด่วนนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้หมดช่วงเวลาของดิฉันแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจะโอนช่วงต่อให้กับคุณบาฮามากุชิกันค่ะ ค่ะขอบคุณคุณมุนีปากบีจอด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการตีโต๊ะข่าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในอีกสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ อะไรอะ